เพื่อนๆวันนี้พามาดูบ้านเนาะ บ้านที่สร้างไว้ที่บึงกาฬจ้ะ บ้านที่สร้างไว้ที่บึงกาฬเนาะ จะจะเรียบร้อยแล้วนะ ใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างแล้วจ้ะ เหลือปูกระเบื้องกับ เหลือปูกระเบื้องกับเอ่อ ใส่ประตูเนาะประตู อันนี้บ้านในหมู่บ้านนะเพื่อนๆบ้านบ้านของพี่นงที่ของแม่นะที่พี่นงอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยจ้ะเนี่ย
รูปเราก็สร้างใหม่เหรอ
มีสองห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเนาะ น่าจะเป็นห้องนอนนะสง <laughs> บ้านนะสงเนาะในห้องนอนจ้ะ
ทำไมมีสองห้อง
อยู่ติดกันมีหมู่บ้านหลายเยอะแยะจ้ะเพื่อนๆมีหมู่บ้านเนาะ
มี
เดี๋ยวก็ตีฝ้าติดแอร์ได้ค่ะ
ปีหน้าเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ <laughs> พามาดูเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องนอนสองห้องเนาะน่าจะเป็นห้องคุณตาเนาะ ตรงนี้น่าจะอ่าห้องน้ำน้าสมบอกว่าห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ห้องครัวอยู่ฝั่งนี้เนาะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ห้องครัวอยู่ฝั่งนี้จ้ะ
มีทางเข้าแค่แถวเนี้ย
บ้านจะมีมั่น มาห้านาที หลังบ้านนะคะเนาะ
อันนี้สวนเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นสวน อยู่ติดที่ยายเหมือ
ทำโคมไว้ก่อน
เดี๋ยวทำห้องครัวยังไม่มาอยู่ทำทีหลัง ติดทำประตูก่อน
น้าสองจะมาอยู่นี่เลยเหรอ แม่น้าสองจะมาอยู่นี่เลยเหรอ
อืม
ฮะ
ใช่
ให้หยุดงานหรือแบบลางานเลย
ออกงาน เรามาปีหน้าก็มาอยู่บ้านเนี่ยนายได้แล้ว แม่แม่จะได้มานวดนี่
แล้วบ้านสวน
บ้านสวนแล้วก็เอาไว้
ให้ตา
ก็ออกไปเวลานั่นนะ ตรงนี้เป็นห้องครัวใหญ่นะชาบู ชาบูทำให้นะสงดูสิใหญ่กว้างแค่ไหน ข้างหลังกว้างมากเลยนะเพื่อนๆ
อืม
กว้างมาก สบาย มีห้างลินด้วย อ๋อชายคามัน
จริงท่านไม่จะอยู่ตรงนี้
ชายคามันลงมาทางนี้สง ชายคามันลงมาทางนี้พ่อมาทำไว้แล้วเนาะ
เนี่ยต้องกินข้าว
อืม ตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องครัวที่ยังไม่เรียบร้อยเนาะ
ฟังก่อน
แต่ในตัวบ้านเสร็จแล้ว
หมาตัวนั้นโตแล้วอ่ะ ไอหมาหน้าดำอะแม่ หมาหน้ายุ่ยๆโตแล้ว
เอ๊ะทำไมมีรอยไฟไหม้
ตอนนั้นโคตรเด็ก ตอนนั้นเด็กมากเลย แล้วบนบ้านจัดตรงไหน
นี่ไง
บนบ้าน